อย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะหนักหนา อย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากัน
มาดูกันว่า music video ยุค เก้าสิบ เขาทำกันยังไงนะครับ บอกเล่า เก้าสิบ เราจะมาเล่าถึงเรื่อง music video ของคริสติน่าเพลงไม่ยากหรอก อยู่ในอัลบั้ม Red Beat
คิดหนักว่าเขาจะกลับมาหา คิดหนักจะปฏิเสธเขายังไง
พี่อยากพูดถึงเพลงนี้เพราะว่าสำหรับพี่มันคือกลับไปที่เรื่อง Image Maker อย่างชุดแรกคริสติน่าถ้าเราย้อนกลับไปดูคริสติน่าก็จะดูเป็นไลฟ์สไตล์นักเต้นมี story อะไรเงี้ยแต่ว่าพอชุดสองเนี่ยมันเหมือนความชัดเจนเขาชัดขึ้นเยอะต้องมาทาง dance แล้วแหละ dance จริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นการทำ music video ไม่ยากหรอกในอัลบั้ม Red Beat เนี่ยคือเป้าหมายของพี่ก็คือว่าต้องเท่ มันต้องแฟชั่น มันต้อง dance ตินาต้องดูดี ต้อง <laughs> คือไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับเนื้อเลยนะ <laughs> ถ้าสังเกต ไม่ได้เอาเนื้อหามาคิดแล้วกัน อาจจะเอาคำที่เรารู้สึกว่าได้ยินในตอนฟังเพลงมาบ้างนิดหน่อย เช่น just say no ก็มาจากไม่ยากหรอกก็แค่บอกว่าไม่ แค่พูดว่าไม่เนี่ยเวลาจะบอกว่าไม่ชอบใครก็บอกแค่พูดว่าไม่ เราก็แค่เอาคำว่า just say no มาใส่ที่เสื้อยืดแค่นั้น นอกนั้นไม่มีเรื่องราวอะไรที่จะต้องเล่าเรื่องคริสติน่าอัลบั้ม Red Beat เนี่ย ตอนนั้นเรามีทีมที่เป็น Marketing ทีมโปรโมชั่นที่เข้ามาอยู่กับเราด้วย เพราะนั้นเขาก็จะสตาร์ทมาก่อนละ เขาตั้งชื่ออัลบั้มมาแล้วคริสติน่า Red Beat อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีการถ่ายปกถ่ายอะไรถ่ายชุด ก็จะออกมาเป็นแบบแฟชั่นที่แบบมีกลิ่นกีฬานิดๆ มีแถบ ซึ่งเราก็จะเห็นอยู่ใน เอ็ม วี ในบางซีน ซึ่งพวกนั้นอ่ะก็ก็จะถูกขึ้นรูปมาแล้ว พี่มีหน้าที่แค่มาทำ music video ตัวแรก ซึ่งเราฟัง โอ้โห เพลงโคตรเดินเลยอ่ะ ขึ้นมาเป็นบทสวดอะไรเงี้ย เฮ้ย โอ้โห มันเก๋มากเลยอะไรเงี้ย จังหวะจะโคนอะไรก็แบบ โอ้โห สนุกอะเท่ พี่ก็รู้สึกว่า เพลงนี้พี่จะไม่ไปทำอะไรกับมันมาก นอกจากหาความแฟชั่น ความเท่ให้คริสติน่าพี่ก็จะสร้าง Impact ตรงนี้ นั่นคือเป้า โอเคถ้าโดย basic ก็ฟังเพลงแล้วเห็นภาพอะไร เนื้อหาพูดว่าอะไรมี แต่นี่คือเป้าที่ beyond ออกไปอีก ออกไปจากปกติ ก็คือเรา set goal ว่าแบบเราอยากจะให้คริสติน่าเป็นยังไง สิ่งที่เราทำใน เอ็ม วี ตัวนี้จะทำไปเพื่ออะไร เวลาพี่คิดงานทุกครั้ง มันจะมีตัวเนี้ย เราทำ เอ็ม วี ตัวนี้ไปเพื่ออะไร วิธีคิด เอ็ม วี ตัวนี้มันก็เลยไม่ไม่ได้ไปติดกับเรื่องราวอะไรใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่าพี่ก็ต้องคิดว่าคริสติน่าพี่อยากเห็นอะไร เช่น อยากเห็นความแข็งแรง อยากเห็นความเซ็กซี่ อยากเห็นการเต้นที่แข็งแรง อยากเห็นความมีชีวิตชีวา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะถูกใส่เข้าไปใน เอ็ม วี โดยใช้ซีน ต่างๆอ่ะเราจะเห็นว่าใน เอ็ม วี มันจะมีซีนต่างๆหลากหลายใช่ไหมคริสติน่าที่อยู่ที่ประตูสีแดงก็ pose ไปแล้วข้างหลังก็มีแดนเซอร์เต้นเต้นเต้นอ่ะก็อาจจะเป็นความเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ หรือแบบ อันที่คริสติน่าอยู่บนเตียงแล้วก็นอนแล้วก็ ร้อง ทำท่า represent ความ เซ็กซี่หน่อย ส่วนอีกอันนึงที่เขาอยู่กับเพื่อนๆแก๊งแดนเซอร์ที่แบบดูฟรีสไตล์หน่อยมีความฟรีมีความแบบเฮ้ยไม่ใช่ฉันถูกจับมาต้องเต้นแบบนี้เท่านั้นอย่างนี้อันนั้นมันเป็นความฟรีที่เวลาเราใส่เข้าไปมันจะรู้สึกว่าคนนี้มันเต้นเป็นจริงๆไม่ใช่แบบ choreograph บอกให้ก้าวซ้ายเข้า เขามี feel ที่เต้นได้จริงๆเขาเรียกว่ามันเห็นธรรมชาติของการเต้นจริงๆหรือว่า ซีนที่เขาอยู่กับคนดูที่เป็น on stage มันก็จะ ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โห นี่ถ้าคริสติน่ามีคอนเสิร์ตนี่กูต้องไปดูแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีเป้านะคือมันไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆว่าฉันจะอยากจะทำ ซีนคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย คือมันมีเป้าอะว่าแบบสุดท้ายเนี่ย ฉันจะลากไปที่ซีนนี้แหละ ที่แบบ เฮ้ยเมื่อไหร่จะ มีคอนเสิร์ตตินาเนี่ยจะจองบัตรคนแรกเลยอย่างเงี้ย นี่ถามว่านี่เป็น marketing มันเป็น marketing ที่มันซ่อนอยู่ วิธีใช้ซีนต่างๆที่จริงมันมีเป้าของเขา มีเป้าของพี่ <laughs> ว่าแบบพี่อยากให้มัน อะไรออกมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทำไมต้องอยู่บนเตียงทำไมต้องยืนตรงกำแพงทำไมต้องอยู่กับ crowd scene ทำไมต้องอยู่กับเพื่อน มันมีเป้าหมาย ของของ sequence เหล่านั้นรู้ไหมทำไมพี่ถึงใส่กลุ่มที่เขาเต้นท่าประหลาดๆถ้าเราดูใน เอ็ม วี เอ่อไม่ยากหรอกมันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่แบบไม่เข้าพวกอ่ะ คือมันไม่เข้าพวกมันเป็นแบบไอ้กลุ่มวัยรุ่นอะไรวะเนี่ยอะไรเพราะว่าไม่ได้เต้นท่าเหมือนชาวบ้านเขาด้วยมันเป็น movement ใหม่ ที่จริงมันคือ การใส่คำว่า ผู้ lead trend เข้าไป มีฟังก์ชันนะไม่ใช่ไม่มี คือณวันนั้นเนี่ยการเต้นแบบนี้เป็นการเต้นที่มันแบบเด็กที่จบนอกหรืออะไรเนี้ยมันมาทางนี้กันน่ะคือเขาแบบใกล้จะไปเอาเธอกันแล้วอะคือมันแบบ อะไรของมันก็ไม่รู้ในการในการ move ในการอะไรพี่ใส่เลย ไม่ต้องเกี่ยว แต่เกี่ยวไปนิดนึงคือใส่เสื้อ Just Say No ไปหน่อย คือพี่ไม่ได้ cast สองคนที่ skinhead อ่ะพี่ไม่ได้ cast มามั่วๆนะคือพี่ซื้อเขาเพราะว่าเขาเต้นแบบนี้และรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนแล้วพี่ก็บอกว่าไปเอาไอ้สองคนนั้นมาเต้นในอันนี้เดี๋ยวนี้ <laughs> มันไม่ใช่แบบว่าไปจ้างคนใครก็ไม่รู้แล้วก็มามั่วๆไม่ใช่มันจบอังกฤษมาสองคนนี้แล้วมันก็เป็น nature อย่างนี้มันเต้นอย่างอื่นไม่เป็นด้วยแล้วก็เพื่ออะไรมันก็มีฟังก์ชันอีกเห็นไหมแต่ละซีนมันก็มีฟังก์ชันว่าแบบอันนี้กูอยากให้ล้ำมันเหมือนกับเฮ้ย เด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่ฉันรู้จักคุณนะเนี่ย ไม่ใช่ฉันมาถ้า choreograph แดนเซอร์อย่างไม่ใช่พวกคุณก็เป็น track ที่มาเต้นเพลงฉันได้นะ อย่างเงี้ย คือถ้าเราคิดทุกงานให้ได้เป็นแบบนี้งานมันก็จะมีฟังก์ชันไปโดยอัตโนมัติแล้วมันก็จะพาไปจุดที่เราอยากให้ไปโดย ค่อยๆพาไปเองอ่ะนั่นคือวิธี วิธีคิดของพี่การ design scene โดยมีฟังก์ชันในตอบรับว่าเราจะให้ซีนนี้เพื่ออะไรเพื่อส่งเสริมอะไรตินาเพื่อส่งเสริมอะไรตินาเพื่อแต่กลับไปที่ตินาแหละ <laughs> ทุกอย่างมันกลับไปที่ image ที่เรากำลังจะพาไปนั่นแหละแต่ละซีน อีกอันที่พี่ค้นพบคริสติน่าใน เอ็ม วี ตัวนี้ก็คือว่าภาพที่เป็นภาพแคบทั้งนี้ที่ร้อยอยู่ทั้งเรื่อง ทั้ง เอ็ม วี คือตอนถ่ายพอเราเข้าภาพ close up ปั๊บพอคริสติน่าเขาร้องแล้วพอเราโค้ชไปสักพักหนึ่ง เฮ้ย โคตรมีเสน่ห์เลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าตินาเขาแบบมีความเซ็กซี่ที่มันพอดี การใช้ตาของเขาการแบบ เราก็โค้ชว่าเออตินาใช้มือหน่อยขึ้นมา แต่มันกลายเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าพี่ประทับใจที่สุดอะกับภาพแคบในเส้นร้องของเพลงเนี้ยซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเราถ่ายคริสติน่าเราก็จะไม่ได้แบบมีอะไรขนาดนี้นะมันก็จะเป็นเต้นอะไร medium อะไรไปแต่อันนี้พอเข้าอย่างนี้เลยปุ๊บโอ้โห ดูเพลินคือตอนถ่ายเราจะรู้เลยว่าแบบมันใช่ เพราะว่าเราดูไปแล้วแบบเพลินมากแบบ ดูตินาร้องแล้วแบบ เพลินดูแล้วมันแบบอยากดูอ่ะเอางี้ดีกว่าเอออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า ภาพแคบอันนั้นมันคือถามว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ได้มีความวิเศษของ production อะไร <laughs> แต่มันมันดึงดูดที่สุดเลยสำหรับพี่คือถ้าไม่มีภาพแคบอันนั้น เอ็ม วี ตัวนี้นะ เฉยๆอ่ะเชื่อไหมถ้าเราตัดภาพแคบนั้นออกนะ เอ็ม วี ตัวนี้คริสติน่าจะไม่ ไม่โผล่ขนาดนี้ บางคนอาจจะไม่รู้สึกแต่รู้สึกว่า แต่มันเข้าไปอยู่ในใน memory ของคนที่พี่เคยถามทุกคนครับคริสติน่าแบบโอ๊ยหน้าแบบ ร้องหน้าเซ็กซี่มากคือสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันไม่ได้พูดถึงซีนอื่นเนี่ยเขาพูดถึงหน้าแคบอันนี้แหละ มันไม่ได้ถูกตั้งเป้ามาก่อนแต่แน่นอนว่าเวลาเรา production เราก็จะลองไปเรื่อยใช่ไหมบางทีแค่นี้ เฮ้ยไหนลองเข้าไปอีกสิ เข้าไปอีกอาทิตย์หน้าลองลองเฮ้ย มันโผล่ออกมา มันโผล่ออกมาปั๊บเราก็โอ้โห จับเลยใช่แล้วอันนี้ ขอถ่ายอันนี้ดีๆเยอะๆ <laughs> ณวันถ่ายถ้าเราเจออะไรที่ดีกว่าหรือมีอะไรที่มันเป็น miracle magic ออกมาเราก็ต้องลุยกับมันต่อแบบสำหรับพี่มันไม่รู้นะมันไม่รู้หรอกเพียงแต่ว่าเราก็แค่คิดในใจว่าเราอยากไปลองอะไรดู อยากไปลองอะไรดูลองแล้วก็พอลองปั๊บบางทีก็เจอ ไม่ใช่ก็ทิ้งบางทีเราอาจจะเจอ miracle moment ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่รู้มันไม่ใช่แบบฟลุกๆอ่ะอยู่ดีมาอันนี้มันเขาเรียกว่าฟลุกใช่ไหมแต่อะไรที่เราตั้งใจอยากไปลองหนึ่ง สอง สาม สี่มันอาจจะมี miracle สักอันอ่า คือณวันนั้นน่ะถ้าเราดู เอ็ม วี คริสติน่าช่วงเปิดหัวเราจะเห็นซูเปอร์ขึ้นมาว่าหกสิบ track ซึ่งสำหรับณวันนั้นน่ะการอัดเสียงหกสิบ track นี่มันรู้สึกว่า เฮ้ยคือแต่ก่อนมันคือแปด track ณวันที่เราทำงาน ก่อนหน้าที่จะมีงานคริสติน่าแปด track หรือสิบหก track อะไรประมาณเนี้ยก็เยอะสำหรับการทำเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็โปรดิวเซอร์เข้ามาบอกมึงรู้ไหมว่าเพลงเนี้ยแม่งหกสิบ track แล้วฮะ คือใครจะรู้เรื่องหรือไม่รู้อะแต่เราขอใส่หน่อยเผื่อคนที่ที่รู้เรื่องดนตรีใช่ไหมเขาเห็นแบบ หกสิบ track เขาบอกมันมีเรื่องว่าโหดนตรีชุดนี้มันต้องแบบมีความพิเศษนะสำหรับอัลบั้มนี้สำหรับเรานะแต่สมมติถ้าคนที่เสพดนตรีจริงๆเขาก็เห็นหกสิบ track เขาอาจจะรู้สึกว่ามัน เฮ้ย เฮ้ยเหมือนเราอะ <laughs> เลยเฮ้ยเหมือนแบบ เฮ้ยเจ๋งว่าหกสิบ track เลยเหรออะไรเงี้ย ที่จริงมันก็ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษพิสดารมากนะมันมีแต่ความเหนื่อยยากของแดนเซอร์ <laughs> เพราะว่าสมัยนั้นเราก็ต้องถ่ายเราก็ถ่ายกล้องเดียวอะนะแล้วพี่ก็เป็นคนประเภทเอาอีกเอาอีกเงี้ย เหมือนกับยังไม่พอยังอยากได้ท่าตรงนี้ตรงนี้ขอแคบตรงนี้เจาะแต่แดนเซอร์เขาก็ต้องเต้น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 แบบคือหมดสภาพ ตอนนั้นเราก็ไม่ได้สนใจด้วยนะ <laughs> ต้องขอโทษเพราะแบบว่าเพราะเราอยากได้อีกอ่ะยังไม่พอยังได้อ่ะมันต้องเอา close up ตรงนี้ด้วยมันต้อง ถึงจะตัดแล้วมัน ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่แดนเซอร์ก็แบบ หมดแรงกันไป สำหรับชิ้นงานลักษณะที่เป็นแบบคริสติน่าเนี่ยมันคือการที่เราจะขุด เอาเสน่ห์ของ artist ออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีตัดต่อของพี่มันจะไม่เหมือนกับ อาจอาจจะไม่เหมือนของคนอื่นสมมติพี่มีภาพคริสติน่าหนึ่ง take พี่จะเลือกดึงส่วนที่ดีที่สุดของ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 ทั้ง take นั้นนะ ดึงออกมาก่อนแล้วก็ไปดู take ต่อไป เฮ้ยมีตรงนี้ ยัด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  อ่ะซีนต่อไปมาที่เฮ้ยตรงนี้ดีดึงขึ้นมายัด ยัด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 ประเด็นก็คือพี่เลือกสิ่งที่ดีที่สุด ของคริสติน่าในทุก ซีน ขึ้นมาประกอบกันเป็นรูปเป็นร่าง แล้วค่อยมาจัดระเบียบอีกทีว่า เพราะฉะนั้นแน่นอนเราจะต้องเห็นคริสติน่าแบบที่ดูดีทุกช็อต พี่เริ่มจากอย่างนั้น พี่ไม่ได้เริ่มจากว่า อันนี้แล้วเดี๋ยวจะมาต่ออันนี้ใช่ไหมพี่เริ่มจากเสี้ยวที่ดีที่สุดของ footage นั่นอยู่ตรงไหน แล้วพี่ก็เอาขึ้นมาให้หมด เพราะฉะนั้นการตัดมันจะเหลือแต่ footage ที่ดีเท่านั้น แล้วเราแค่มาจับอันนี้ดีไม่เท่าอันนี้ อันนี้ออก มีแต่ screen screen สิ่งที่คริสติน่าดูดีที่สุด แข็งแรงที่สุด เต้นคมที่สุด น่ารักที่สุด มันจะมารวมกันอยู่ในสิ่งที่เราเห็น อันนี้คือวิธี วิธีตัดต่อใช่ของของของการที่เราจะสร้าง Image สำหรับ เอ็ม วี ตัวนี้จะเป็นวิธีตัดจะเป็นแบบนั้น อันนั้นคือการทำงานของพี่ในยุคยุคนั้นอะการที่เราจะ design sequence หรืออะไรสักอย่างของแต่ละสิ่ง แต่ละซีนที่ใส่เข้าไปให้ เอ็ม วี หรือให้ Artist เนี่ยเราก็ต้องมาถามตัวเองว่าเราใส่ไปเพราะอะไรใช่ไหมไม่ใช่แก้เบื่อ อย่าไปใส่เพราะแก้เบื่ออะไรเงี้ยใส่เพราะว่ามันช่วยอะไรอะไรเงี้ยสำหรับพี่เนาะถ้าเราไปดูตัวอย่างในใน เอ็ม วี ไม่ยากหรอกเราก็หรือจากที่พี่เล่าไปเราก็จะเห็นว่าเออมันไปช่วยนักร้องด้านนี้ อันนี้ไปช่วยนักร้องด้านนี้ อันนี้ไปส่งเสริมนักร้องด้านนี้อ่ะอันนี้คือวิธีที่พี่อยากจะแชร์ว่า เป็นวิธีหนึ่งละกันที่ไม่ได้บอกว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดหรอก หรือว่าเป็นประโยชน์สำหรับอันเนี้ยพี่ว่าเป็นประโยชน์ ว่ามันสามารถนำไปใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยอะถ้าเราจะสร้าง image ของของใครสักคนนะ เอ็ม วี อะไรเงี้ยก็คิดซีนก็ตอบตัวเองว่าอันนี้เราจะไปทำเพื่อให้เขาอะไรยังไงมีมีฟังก์ชันของซีนเหล่านี้ยังไงยังไง
อย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากัน อย่างนี้ไม่ยากหรอกจะมาเมื่อไรก็เมื่อนั้น อย่างนี้ละก็รู้ละก็เกมกันไปเลย
บอกเล่า เก้าสิบ